สวัสดีค่ะ สวัสดีตามเช้าค่ะ ช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้เรามาพามาชมเนาะบรรยากาศ น้ำค้างลงเนาะยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เราก็เลยพาเด็กๆน้อยหมาน้อยของเรามาเขี้ยวเพชรออกมาวิ่งเล่นนะคะ ตอนเช้าๆ เดี๋ยวแสบแสบแสบ อยู่ไหนนะ หมาอยู่ไหนเอ๊ะเอ๊ะลิงอยู่ตรงนี้นี่เอง อ่ะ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  ล้นล้น หมาของพี่หมาของพี่ไข่วะไข่วะ อ่ะลองดีดี ฮะติดติดงาม อ่ะดูดิดูดูดู หืมมานี่หืมหืม ชอบปะ อืมกินหญ้า ดีดีกินมังสวิรัติ อืม นี้บรรยากาศนะคะ ไม่มีลมอากาศเย็นๆเนาะพอดีพอดี แต่ก็ต้องใส่แขนยาวเนาะ หนาวแขน แค่เมื่อคืนเนาะเราก็ไปเที่ยวงานกาชาดมา งานช้างสุรินทร์ เว้นไป รถเยอะ <laughs> ถ้ารถใหญ่ไปโอ้ก็จะวนหาที่จอด เว้นไปดีกว่าเรียบ ห้วยเรียบคัน คันห้วยแสนงไปเนาะ คลองชลประทาน นั่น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 ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปฉันเดินหนใดมีหมานำ ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปฉันเดินหนใดมีหมานำอ้าวนั่งซะแล้วหมาเราเอ๊ะดูอะไรวะ หมามันดูอะไรวะ จะไอ้ ดีท่านผู้ชมนะดีนะ ดีนะ ดูอะไรวะอ้าวโอ้ พี่หลงมาเปล่าโอ้โอ้ รถใครวะ รถใครวะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สุดหล่อของพี่ใครวะมันหล่อ ใครวะมันหล่อจังฮะใครมันหล่อจัง สวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อย ไปแล้วอ่ะอ่ะเดินเดิน เด็กน้อยของพี่เดี๋ยวจะทำจะทำนั่นนั่น โลโลโล แล้วก็พามาชมวิวดูสวนเราหน้าบ้านด้วยนะคะ มีพริกค่ะ เริ่มได้ผลผลิตแล้ว อันนี้มะเขือ อันนี้เราปล่อยให้แก่เลยเนาะ เราจะเอาเม็ดไปลองเพาะดู ก็เลยปล่อยให้เขาแก่ค่ะ ต้นเป็นมะเขือ อันนี้นะคะ มีลูกเล็กๆ อืม ดูแสบแสบแสบ <laughs> ลูกเขาก็ออกหลายลูกอยู่นะคะเนี่ย อันนี้ก็ออกอีก <laughs> แกงป่าเนาะ อย่างงี้ดู พี่เขี้ยวเพชร พี่เขี้ยวเพชร พี่เขี้ยวเพชรจะไปไหน <laughs> หมาน้อยเรา <laughs> ชอบได้ออกมาวิ่ง <laughs> ดูทำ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  นี่พริกขี้หนูแล้วนะคะ ต้นนี้ออกดกมากเลย หลาย เม็ดเยอะเลย อันนี้ยี่หร่าแล้วนะคะ มีกระชายงามๆเลย ต้นโน้นก็พริก พริกเราก็ออกเยอะแล้ว พามาชมบรรยากาศเช้าๆค่ะ อืม อืม ต้นนี้ก็ติดดอกเนาะ ติดเม็ดเลย เริ่ม เริ่มออกแล้ว จุกเขาดอกร่วง ถ้าเขาจุกเขียวก็แปลว่าติด นี่ค่ะ พามาชมบรรยากาศเล็กน้อยนะคะ เช้าๆ กับพี่ชายเรา พี่ใหญ่เรา <laughs> พี่ใหญ่เรา อันนั้นน่ะ <laughs> ลูกหมา <laughs> รอพี่ด้วยดิ เนาะ เนาะ เราไปไหน เราจะไปไหน ฮะ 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 เดี๋ยวลงไปข้างล่างมันเปียก เปียกนะน้ำค้างอ่ะ ค้างยอดหญ้าเต็มเลยเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับเช้านี้เล็กๆน้อยๆนะคะ พามาชม หมาเขี้ยวเพชรเรามาเที่ยวนอกบ้านเดินชมวิวยามเช้า อากาศดีๆ หืม หนู หนูอยู่ไหนนะ อันนั้น <laughs> สวัสดีนะ หนู สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีครับที่รับชมคลิปผมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เขี้ยวเพชรช่องน้อยๆ ช่องใหม่ ช่องเมนูแมวด้วยนะคะ หนูสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ <laughs> สนใจอะ เจอตัวอะไร <laughs> ยาก อืมนั่งแท่นนั่งแท่น <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดี ดูดูนก ดูนก นกอะไรวะ โอ้ นกอะไรนะ สวัสดี สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย โอ้โห ไม่สนใจ ไม่สนใจเรามากเลย <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เขานั่งชมวิว ชมนกชมไม้ หลังจากไปเล่นมาแล้ว ตื่นแต่เช้ามืดแล้วเนาะ ออกไปชมนกชมไม้ชมวิว ก็หมดแรงข้าวต้มแล้วค่ะ ชาร์จแบตแป๊บนะคะ ผมหมดแรงครับ <laughs> หมาน้อยของเรา หมดแรงแล้วค่ะห่มผ้าให้เขาก่อน บิดบิดบิด โอเคค่ะ ฝันดีนะ หมาฝันดีนะ ฝันดีอารมณ์ดี สวัสดีครับ